คือ มาออกเอาแสงออกเก่งเหรอ
ว่า
ออกแก๊งห้าคนครับ มีพิงค์มีแซงมีผมมีท่านขุนมีทอมครับ
คอยหมายบอกมีเซอร์ไพรส์ลองดูซิว่ามันคือเรื่องอะไร คอยมัน คอยมัน มันก็คันคันหน่อย
อันนี้คือ มาออกเอาแสงออกเก่งเหรอ
ว่า
ออกแก๊งห้าคนครับ มีพิงค์มีแซงมีผมมีท่านขุนมีทอมครับ
มันต้องคาดไว้ในตัวก่อน
เออ
โอเคครับหนึ่งครั้งหนึ่งตอนหนึ่งเลย
แล้วกูดึงมาแล้ว
มามาหาผมคนนึงครับ
จะได้ จะได้ช่วยหน่อย
มีใครเรียกขนมปัง
เออวินเหรียญอยู่กับหนูหมดแล้วเปาลูก
ใช่ครับอยู่กับผมหมดเลย
เออของปังดึงออกแล้วจ้ะ
ขอยี่ห้าเหรียญ
อ๋อโอเคครับ
นี่ครับอยู่กับผมครับ
เอาคุยกันทีละคน
ค่ะเลย
พี่ผมดำออกปะไม่ใช่ ไม่ใช่
พอเอาเหรียญให้พอเอาเหรียญให้
เอาคนไหนออกครับขอตามผมตามมาคนนึง
โอ้อยากโดน
ใครของจ้าใครของจ้าใครของจ้าตามอะไรจ้าตามอะไรจ้า
ผมไม่มีใครดึงกูเลย
เอาผลิตภัณฑ์ออกสภาหมดแล้วใช่ไหมจ้าใช่ไหมจ้าใช่ไหมจ้า
เอดีนับเปล่าเอดีนับไหมเนี่ย
เอ ดี เอ ดีพกได้
โอเค
โอเคจ้า
เดี๋ยวเราไปเข้าตำรวจต่ออยู่ดี
อ่ะกลับไปเป็นตำรวจ
ใช่
โชว์บัตรประชาชนสิจ้า
ไม่โชว์
โชว์สิไม่โชว์ก็อยู่คอยหมั่นไป
บัตรอยู่ไหนคนไม่เจอ
โอ้โหแล้วหัวแก๊งออกหมดเลยเหลือจะเสื้อ
เหลือเจนเก่า
ทำไมเขารู้ว่าผมเป็นหัวแก๊งวะ
ไม่เกี่ยว
โอ้ยเราจะโค่นอำนาจขนาดนั้นแซง
ไม่คือที่ผมออกผมไม่โอเคที่เขาไม่ให้ผมขึ้นเป็นบอสเว้ยผมก็เลย
มึงบอกไม่ว่างไม่ต้องพูดนะไอ้หัวงอนไก่
เฮ้ยจะไปพูดความจริงทำไมวะ
คอยหมา
คือถ้าผมเป็นแก๊งมันก็คงผมเป็นหัวแก๊ง
มอแม่นางดึงได้ปะ
ออกไปดิ
หยอกหยอกหยอกเรียบร้อยจ้าพี่จ๋า
คุณมือเอามาให้ผมเดี๋ยวผมขายให้เอได้เอง
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ออกด้วยเหรอจ้าเราอ่ะ
ออกด้วยครับผมไม่โอเคกับการบริหารผมไม่ได้ขึ้นเป็นหัว
อ่าตีกับป้าช้อยเองนะโชว์บัตรประชาชนจ้า
คอยบัตรอยากโดนตีนเว้ย
<laughs> เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
ไปมึงไปถอดชุดด้วยนะ
ว้าคอยหมันสดด้วยช่วงนี้
คนตัวนะจ๊ะ
ความเพลนไปแล้วจ้า
แท็กแก๊งคืนเพื่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้า
ใช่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 
เอาแท็กมา
อะไรนะจ๊ะอะไรนะจ๊ะ
เฮียกูขับ
เบอร์หรอ
ไม่ได้ขับแท็ก
เร็ว
จะไม่ต้องบอก
แป๊บนึงกูหาไม่เจอ
บอกก็ดีขี้เกียจค้นหา
สามห้าสี่สี่หก
กดใช้ไม่เห็นได้
โอเค
อาแซงจ้าขอเบอร์หน่อยจ้า
เฮ้ยคุณเอด้าก็มีอยู่แล้วนี่เอ้ยไม่ใช่ หกศูนย์ห้าเก้าเก้า โอ้ยทำ
โอเคจ้า
รูปเฮ้ย ทำทรงยังไงป้าช้อย
เขาก็รักของเขาเนาะ
เฮ้ยปลอมปลอมคนนั้น ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะที่ผมไม่ได้เป็นหัวหน้าแก๊ง
หนูไม่สนใจพี่เซงเลย เรื่องของพี่เซง
จบละจบละจบละ
มีใครยังไม่ได้ยังยังมีครบหรือยังครับห้าคน
ครบแล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเหี้ยกดแล้ว
พี่ปืนพี่ปืนรับเหรียญใช่ไหม
เออใครรับเหรียญอะ
ใช่ใช่ลงลงข้อมูลไว้เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง
เออเซ
จุ๊บมั่ว
เดี๋ยวพี่จ๋องหัว
พี่ก่อนผมไม่ ผมแก่อยู่แล้ว
ไม่สีมันเทานะ
อ๋อ
หรือพี่จ๋องเปลี่ยนสีผม
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนครับ
เฮดเฮดทั้งนั้นโอ้ยหิวข้าว
เดี๋ยวก็เป็นเหมือนกูหรอก
พี่จ่องพี่จ่อง
ครับผม
พี่จ่องเอาเงิน เอามาส่งแล้ว
แล้ววันนี้กูเป็นไงก็ดูเอา
ระวังนะครับมีชื่อปลอมเยอะนะครับ
ก็เข้าทางหลังแล้วรอเดี๋ยว
ใช่ใช่นี่แฟนพี่เอง
จืดมาออกพรุ่งนี้มั้ง อืม
พี่เห็นได้
บีบี
จึงไหนจึงไหนจึงไหน ครับ
เป็นประชาชนแล้ว
กูก็จะหากัน อ่าโอเคเดี๋ยวพูด
ไม่ได้เศร้าเลย
คุยตรงนี้จ้ะ
ผิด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 
กูเตรียมพร้อมแล้วทำไม
เฮ้ยคุณเดด้าใจเย็นใจเย็น โอ้โหนัวกูเลยนัวกูเลย
รูปนี้สมัยไปคนแรกคนเดียวคน
โชคดีมีชัยนะจ๊ะโชคใจมีวัวจ้า
เฮ้ยอร่อยนะสเต็ก
แมวแพง
วิ่งว่าความจริงไป
แซงไหนพี่พี่แซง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 ไปกลุ่มดิพี่แซง
ใช่ป้าชอยก็ออก
แซงบอกแซงมีอะไรจะคุย
คุยกับเบอร์แบงค์
คุยอะไรบ้างหรือยังไง
ลงข้อมูลก่อนปื้นรออยู่ มัวแต่ติดเล่นซอเซซอเซ
ใช่ก็เป็นงวดของวันที่ยี่สิบสอง แล้วก็เหลืออีกทีหนึ่งรอดูวันที่ยี่สิบเก้าครับ
นอนหลับปุ๋ยโรย
ว่าไง
น่ารักมุย
ทำงาน
ทำงานเลยไม่เห็นมึงทำอะไรเลย
อาแซง คอยเหมือนคอยเหมือน อาแซง สิบเจ็ด
หลังกินข้าวไปสักแป๊บหนึ่งหิวน้ำแบบ unlimited อะตอนเนี้ย นั่งกินน้ำไปละขวดหนึ่ง
เอ้ย S E N E
อ่า รายงานเจ๊ตือนะ ออกแก๊งห้าคนครับ คอยมาที่เขามา
อ๋อค่อยมาโอเค
ถูกนะ โอเคคอยมัน แล้วก็
ใช่ครับ เพราะว่าเขา
ขุนหมื่น
อาทิตย์หนึ่งจาก story
ใครทำข้อมูลขุนมือเอ่ยมันได้ลงนะ
ได้ได้กำลังลงครับ
นี่บอกปื๊ดรอรอเอร่าแค่ไม่ได้หรอวะหรือไง
อ้าว
นี่แก
คิดว่าคิดว่าคิดว่ามีคนทำอีกคนหนึ่ง
ถามออกแก๊งแล้วเข้าเข้าหน่วยงานได้ไหม
ได้ครับไม่มี
ได้เลยใช่ไหมโอเค
ที่มาเป็นสภาหรือเปล่า
คุณมือเขาจะเป็นตำรวจ
กลับมาเป็นตำรวจเหมือนเดิมนะ
โอ้ยพี่หมื่นสองจิตสองใจลังเล
ใจอะไรไม่ลังเลเนี่ย
หมั่นไส้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าแบบว่าจะไปตามจับบ่อยๆอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ
กลับไปเป็นจุดเริ่มต้นใหม่อีกทีหนึ่ง
ออกห้าคนครับ
ตรงนี้นะ
ใครแตะใครแตะชี้รายชื่ออยู่อะฮะ
วันนี้ใครทำผิด